สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวคุณสุกับบ่ได้มาพ้อกันโดนเนาะยากน้ำเวียงน้ำงานอยากให้เวียงงานแล้วกันยากมีงานข้างนอกก็เลยบ่มีเวลามาเฮ็ดให้เบิ่งค่ะมื้อนี้คันได้มาแล้วกันมาเบิ่งเลยค่ะว่าสิเฮ็ดเมนูหยังให้เบิ่งค่ะมื้อเนี่ย นี่ค่ะ ได้หนูปุกมาเนี่ยค่ะ หนูปุกบ้านเฮาแหละย้วนยามเนี่ยตอนเนี่ยมันยาบยาบหลายหลายเนาะก็ให้เด็กน้อยอีนอดอีเอิดเอียนโจนี่ล่ะไปก้นมาให้ก็เลยได้มามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด เมนูขัวหนูให้เบิ่งค่ะขัวหนูนี่ก็ขัวสไตล์บ้าน วัฒนธรรมการกินของบ้านสูเด้อค่ะ คือ การกินก็อาจคือสิบ่คือกันกับทางอื่นทางอันแถวบ้านสูเพิ่นเฮ็ดจังซี่กินแบบนี้เนาะค่ะก็ค่ะง่ายๆบ่มีหยังค่ะ นี่ค่ะ หนูอันเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาสุกก็เฮ็ดให้มันสุกไว้แล้วค่ะ ก็คือว่าเนาะก็สิได้ประหยัดเวลาลงไป ก็ใส่ลงไปเลยค่ะหนูค่ะ ก็เพิ่มน้ำจักหน้อยนึงเพราะบ่ให้หม้อมันไหม้ค่ะ ก็คือว่าเมนูขัวเนาะขัวหนู กะเครื่องปรุงกับบ่มีหยังค่ะง่ายๆนี่ค่ะ พริกแห้ง กระเทียม ลงไป ตามเลยค่ะ กิ๊ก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  นี่แหละค่ะ ตามลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะบ่มีหยังง่ายๆ ตากล้องกับตากล้องมือใหม่ค่ะ ตากล้องกับมือใหม่ก็เล่นหัดเอา คนเก่าก็ยังว่าไปไสบุก็เลยได้ น้องอยู่บ้านนี่ล่ะมาทายให้ค่ะก็บ่มีหยังค่ะเนี่ยก็ร้อยเลยค่ะ อันนี้สูเฮ็ดให้มันสุกไว้แล้วเนาะมันสิบ่เป็นการเสียเวลาก็คันแม่นเฮ็ดเองก็คือว่าล้อให้หนูสุกพอหนูสุกเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ค่ะก็ตามบ้านสุมีหยังเพิ่นก็ใส่ไปละค่ะก็จังซี่ล่ะ นี่ผักกาดผักหยังก็ลงไป นี่ล่ะค่ะ เพื่อที่ว่ามันสิได้น่ากินขึ้นก็เก่าค่ะ นี่ค่ะ สุกก็มีผักกาดกระจ้อนก็เลยใส่ลงไปน้ำเนาะค่ะ เมนูขัวหนูมื้อนี้หนูมันคักมันเนี่ย ถอยไปลูกจักน้อยเออนั่นล่ะนั่นล่ะเห็นบ่เห็นแม่บ่ลูกเออเห็นแล้วก็ยืนอยู่หั่นล่ะเนาะบัดที่เนี่ยก็นี่ค่ะพอใส่ลงไปแล้วก็ เครื่องปรุงอีกอย่างก็ อยู่หั่นล่ะลูกกินไข่จักน้อย ใบมะกรูดจักน้อยค่ะ เอาลงไป นี่ค่ะ ก็รอให้มันสุก นี่ เพื่อเป็นการดับกลิ่นคาวกลิ่นเหงียดของหนูเนาะ ผักบ้านเฮามีอย่างเนี้ยที่มันดับกลิ่นได้นอกจากใบมะกรูดกินไข่แล้วกันนี่ค่ะผักซีค่ะ ผักซีบ้านเฮานี่แหละค่ะผักซีลาวเนี่ย อันนี้มันก็แก่แล้วล่ะเนาะค่ะมันก็ออกดอกไปแล้วค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เอาลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอม ลูกไม่เพิ่นเบิ่งหมอจังน้อยก็ดีคือกันลูก เออนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ นี่เห็นบ่คะน่ากินคัก อีอย่างที่มันดับกลิ่นคาวได้ก็ใส่ลงไปโลดค่ะผักมีซี่ใบผักหญ้าบ้านเฮาเนี่ยมันกินได้หมดละค่ะการกินมันบ่คือกันแต่ละหมองละอย่างต่อไปก็สิเป็นการปรุงรสค่ะบ่มีหยังง่ายๆ นี่เนาะค่ะ เกียร์น้อยหนึ่ง จับยุพีก็ได้ลูก ผงนัวนิดหน่อยใส่ลงไป ซ้ำนี่แหละค่ะบ่มีหยังค่ะง่ายๆถ้ามันแห้งแล้วก็เพิ่มน้ำลงไปจักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะอุ้ยหอมคักหอมแน่ รอมันสุกแค่นั้น ไปลูกรอมันสุกถอยไปแม่สิพากจักหน่อยนึงเนาะบัดที่เนี่ยให้แม่พากจักหน่อย ยืนอยู่หันละค่ะ มื้อนี้ก็สิมีแขกรับเชิญค่ะเป็นลูกสาวเอามาด้วยลูกๆว่าเป็นอย่างได้ค่ะ เสียลูกๆมาซิมให้มื้อนี้ แม่ก็บอกตรงๆเนาะแม่บ่สันทัดปานใดกับหนู แม่ก็ ออกอาการย่านนิดๆนะคะแต่ก็ว่าเพื่อแฟนเพจแม่ก็ ยอมเด้อลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะปรุงรสไปแล้วเมื่อมันสุกได้ทีแล้วเนาะ ต่อไปก็ สุกแล้วเรียบร้อยก็สิลูกสาวเอาก้อนสีนั่นกับก้อนสีซิมกระถามก่อนซื้อหยังลูกบัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโอโจ้ค่ะ
โอโจ้มึงอย่าเป่าแรงทักปานนั้นเอาค่อยๆก็ได้หนูล่ะอันนี้คือสิจำได้ดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนอตตี้ค่ะ
นอตตี้ <laughs> โอโจ้นอตตี้แล้วเบื้องหน้าแต่ละอีเนี่ยอันนี้ล่ะลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอิร์ธกี้ซูซี่ค่ะ หีทะลวงใหญ่เบิ่มค่ะ
ใบอย่ากบบอกไม่ค่อยๆดูว่าอะไรทั่วรวมใหญ่เบิ่ม ไม่เอามันน่าเกลียดลูกที่รักเบาๆแบบนี้นะตอนนี้ค่ะลูกสาวกะกะสิมาซิมให้หน้ามือเนี่ย สุกแล้ว น่าคือหนูกะสิกินหนูเนาะสูแบบที่เนี่ย กันเลยนะคะเนาะ มาเบิ่งหมอเลยลูกตากล้องนี่ล่ะค่ะเนาะ อุ้ยหอมคักแล้วเบิ่งหางหนูอย่าทัน มื้อนี้แม่บ่ขอซิมแล้วค่ะคุณอาคาหนูก็เห็นลูกๆซิมให้แซ่บบ่แซ่บจังใดก็ให้ปรุงรสเอาเองรับรองก็แซ่บแน่นอน แต่ว่า ฝีมือของแม่กับเป๊ะอยู่แล้วล่ะ เนี่ยคิดว่ามันต้องเป๊ะแน่นอนอยู่แล้วเมื่อระดับสั้นนี้แล้ว หอมอีหลีเอาอีนางเลยสีซิมก่อนนางอีโอโจเอา
ค่ะ
สีซิมน้ำมือสีซิมตอน
ชิ้นน้ำค่ะ
ซิมน้ำ เป็นจังไหน
แซ่บค่ะ
แซ่บอีหลีเด้ว่ามันแซ่บอีเหลียนตัวแฟนเพจแฟนเปิดเพิ่นไปเพิ่นสิว่าเอาอีนี่ซิมันนี่หางหนูเอาหยามเมืองดู
ค่ะ
เป่าก่อนดูเอาอีนี่คนละตอน
โอ้ยฮอน
ฮ้อนกระเป๋าด้วยเนาะ จะให้ได้บอกแม่บัดกินงูคือกินง่ายกินเป็นแท้เอายามเอา แซ่บบ่
แซ่บค่ะแซ่บ
เอาอีนี่กินขาเลยดิจับเอาเป้าดู ดูดเอาดูดเอาลูก ดูดหัวหนูกันเป็นยังไง แซ่บแม่บ่ <laughs> ค่ะก็บ่มีอย่างง่ายๆสำหรับมื้อนี้
แซ่บค่ะ
คั่วหนูค่ะวัฒนธรรมการกินอีสานบ้านสุก็เป็นแบบนี้แหล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้เมนูแนะนำก็คือคั่วหนู เห็นบ่คะน่ากินคัก กะสิคือเซตอีสามนางเนี่ยค่ะมื้อนี้สำหรับสูเมนูนี้สุกะ เห็นให้ได้อยู่แต่ก็คือสิบ่สันทัดปานใดก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพจด้วยค่ะ เห็นบ่คะ วิกผมสวยๆจากกรุงเทพแล้วก็ชุดสวยๆจากเดชอุดม เพิ่นนางทวงมาทวงมายามใดสิใส่ทายให้เพิ่นเบิ่งคันว่าใส่เพิ่นก็ทวงมาหน่อยใจอยู่หั่นก็เลยนี่ล่ะมื้อนี้ก็ได้ใส่ให้มาเบิ่งแล้วเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เมนูคั่วหนูก็มีซ้ำนี่ล่ะค่ะพ้อกันใหม่โอกาสหน้าเด้อค่ะอาลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาเต้นไปเพลงด้วยมันแน่น